ก้อง ก้องสมุทรนะครับผมอดีตแชมป์ไมค์ทองคำ7ครับผมสวัสดีครับ
นี่พี่น้องครับเขาเป็นแชมป์ไมค์ทองคำด้วยพี่น้องก้องจริงหรือไม่เป็นนักร้องที่ตกอับจากมีผลงานเพลงอยู่สังกัดค่ายใหญ่สุดท้ายแล้วกลับมาใส่ชีวิตของการเป็นหมอลำเพราะว่าตกอับบ่มีงานอันนี้จริงบ่ เป็นยังไงเป็นยังไงครับการมาเดินสายกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
กะ สังกะลีหนุ่มน้อยคอยเบิ่ง ปนนิบาต รักษาศีลของวัดอยู่น้ำหลวงตาเจ้า ละได้มาเนาอยู่กลางน้ำทะเลหลวงกว้างใหญ่
รับได้บอราคามันต่างกันจากเขาเป็นศิลปินอยู่สังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีผลงานเพลงออกคอนเสิร์ตเทอมหนึ่งเด็กเงินเป็นหมื่นเป็นหมื่นเพราะมาอยู่หมอลำอาพูดตรงๆไม่ได้หลักพันหลักร้อย
คือพอไงผมก็เป็นไงผมเราเป็นหมอลำเก่าเพลงนางเอกหมอลำเก่าเด้
โอ้ยเตี๋ย
สมัยยุคคอมมิวนิสต์เด้
พูดน่ะอันนี้กองสมุทรกำลังเมาอยู่บอหรือว่าบุคลิกเป็นแบบนี้
บ่เมาครับ
<laughs> พี่น้องครับผมบอกเลยว่าวันนี้จินละเล่นจินละเล่านะฮะต้องมาอัปเดตกับน้องก้อง ก้องสมุทรแต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องครับผมตกใจเลยจากแชมป์เวทีประกวดมาอยู่เวทีหมอลำในจังไหนนะฮะสวัสดีครับน้องก้องครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก้องแนะนำตัวก่อนหน้านี้ด้วย
สวัสดีครับผมก้อง ก้องสมุทรนะครับผมอดีตแชมป์ไมค์ทองคำ7ครับผมสวัสดีครับ
นี่พี่น้องครับเขาเป็นแชมป์ไมค์ทองคำได้พี่น้องเอาเดี๋ยวก้องไอ้ถามก่อนหนึ่งก็คือก้องเลยเป็นคนสระแก้ววะ
แมนครับเป็นคนสระแก้วเดียวกันเหมือนได้ครับ
สระแก้วเป็นอีสานบอกคือมาลองมาล่ำได้เอา
ก็ผมเชื่อว่าจังไดอะพี่เรื่องมันยาวเนาะ
<laughs> เรากล้องต้องเล่าสวยฟัง
เรื่องมันยาวก็คือแบบแต่ก่อนสระแก้วมันเป็นแบบจีน
อ่า
ก็เจ้าก็พ่อกับแม่ผมก็ย้ายมาจากอีสานมา ปักหลักอยู่ ที่ปราจีน
อ่า
แต่ก่อนสระแก้วมันเป็นกิ่งอำเภอ
ครับ
เป็นกิ่งอำเภอประเทศนี้ก็เขาเจ้าก็มา ปักหลักอยู่พี่เป็นครอบครัวแรกครอบครัวผมครอบครัวแรกเลย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ ตั้งแต่แบบมาเป็นเมื่อก่อนเราไปสร้างสระแก้วเลยสิบ่
แมนครับ
โอ้
สมัยอาคาร200 ปียังอยู่ที่สระแก้วครับอำเภอพัฒนานคร
แสดงว่าตัวกล้องเองเนี่ยก็คือมีเสื่อสายความเป็นอีสานความเป็นมะล่ำมาแบบที่นี่
แมนครับคือพอไงผมก็เป็นไงผมเราเป็นหมอลำเก่าเพลงนางเอกหมอลำเก่าเด้
โอ้ยเตี๋ย
สมัยยุคคอมมิวนิสต์เด้
พูดน่ะ
แมน
<laughs> จังไหนจังไหนจังไหนต่อจังไหนต่อมาดิมันสืบมันมีความรู้มาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ายบ่
ก็คือว่าผมเองก็ตอบว่าได้ครับเพราะว่า บ่แม่นแค่ทางพ่อใหญ่ผมเด้
เออ
ทางปู่ทางย่าผมก็เป็นทางพี่ชายพี่สาวแม่ผมเนี่ย
เออ
ทุกมื้อนี้แล้ว80แล้วผมเอิ้นว่าย่า
เออตอนนี้นาเหมือนบอกว่าอันนี้เขาปิด
แม่น
เขายังมันเขายังมันเขา
ก็คือว่า พ่อปู่แม่ปู่ผมเนี่ยเรา
เออ
ก็ แม่ป่าเนาะเราไปล่ำอยู่ฝั่งลาว
เออ เออ
ทางแม่ป่าคนที่สองก็เราก็ลำเพลินมาก่อน
อ่า
ลำเพนมาก่อนสิไหมครับก็เลยแบบตกทอดกันมาเรื่อยๆ
อ่า ก็เลยจากว่าแต่ว่าตัวก้องเองก็คือมีความเป็นหมอลำมีทักษะการเป็นหมอลำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาตั้งแต่ก่อนอันนั้นแล้วแม่นบ่
แมน แมนครับ แมนครับผมเพิ่งหูมา3-4
เออ
ปีนะครับว่าเราเป็นหมอลำเก่า
เออ
รุ่นคอมมิวนิสต์เด้
เออตำนานแล้วสีเงี้ยวไก่พี่น้องครับเอาเขาเรื่องเล่าดีกว่าเราโตกล้องเดี๋ยวนี้เอาตัดสินใจยังไงจากการเป็นแบบถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาเป็นศิลปินจากไมค์ทองคำเจ็ด
แมนครับ
สังกัดกับสังกัดของยุ้งข้าวด้วยบ่ตอนนั้น
ตอนนั้นสังกัดอยู่ข้าวครับผม
จากศิลปินที่มีผลงานเพลงมีสังกัดแล้วอยู่ๆมาเป็นหมอลำหรือจังไหนกอง
ก็คือตัวผมเองก็ แม่ใหญ่เคยบอกผมถามความมาเลยนะคือ
อ่า
แม่ใหญ่ผม สมมุติแล้วเสียชีวิตแล้ว
ครับ
เราก็ มันก็ว่าบอกกับผมว่า เอาบักหลา เป็นหยังคือบ่ออกโทรทัศน์ให้แม่ใหญ่เบิ่งแหน่แม่ใหญ่อยากเบิ่งมาที่นี่
อ่า เออ
ก็ ก่อนเราสิออกปุ๊บเราก็มาเสียก่อน
เออ
แม่เราเสียก่อนแล้วทีนี้ก็ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าสานต่อเจตนารมณ์
อืม
ของแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
แม่ใหญ่ผมแม่ใหญ่คือแม่ใหญ่ก็คือยายนะครับภาษาอีสาน
เออ
แม่ใหญ่คือก็คือยายนะครับก็คือแบบ
ครับ
เหมือนกับว่าสานต่อเจตนารมณ์แบบ แล้วนี่ก็เหลือแต่พ่อใหญ่ไว้ที่นี่มันก็ว่าแบบเป็นคนเบิ่งต่างหน้าเนาะ
อ่า ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่จะเหลือเจ้าผู้เดียวเด้อข่อยก็สิสานต่อเจตนารมณ์ของแม่ใหญ่เพิ่นใช่ไหม
อ่า
ก็เลยแบบว่า เราก็จะทำตามฝันของยายให้เป็นจริงนะครับ
ครับเป็นยังคือเลือกเป็นมาอยู่แบบสาวหน่อยลำเพลินโชว์หรือว่าถ้าแบบทางลำเพลิน
ก็เลย ก็คือ ส่วนตัวผมแล้วผมก็ มักลำเพลินนะพี่เนาะ
เออ
ก็ ด้วยที่ว่าพ่อใหญ่ผมเป็นคนยโสธรอยู่แล้ว
อ่า
อาจจะแบบมันอาจจะมีสารตกค้างเนาะ
เออ
สารตกค้างแบบมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนี่สิไหม
เออ
ก็เลยโดยที่ว่า เจ้าของอาจจะแบบลำเพลินอาจจะคือกว่า
อ่า
แม่นสิ
แล้วที่นี่พ่อมาล่ำจริงๆแล้วมาอยู่กับสาวหน่อยตอนนี้จังฤดูกาลแล้ว
แต่ เพิ่งฤดูแรก
แต่ว่าตอนนี้อยู่กับสาวหน่อยเพชรบ้านแพงก่อนเป็นบ่
แมนฝึกงานก่อน
อ่าแต่ว่าสาวหน่อยลำเพลินโชว์กับเปิดปีนี้ปีแรกแล้วก็มาอยู่ทางนี้เลย
ฝึกงานก่อน แมนครับ
เป็นยังไงครับการมาเดินสายกับสาวหน่อยลำเพลินโชว์
ก็ ถามว่าฤดูแรกนะครับก็ สนุกสนานครับเป็นการเปิดประสบการณ์
อืม อืม
อย่างหนึ่งนะครับก็คือ ผมเองก็เคยเป็นศิลปินมาก่อน เฮาก็ ไปงานอย่างซี่เนาะ
อืม
เฮาก็ได้งานแบบ คือเราแบบโอ้ขอโทษด้วยครับได้แบบเป็นหมื่นเป็นหมื่นใช่ไหม
เออ อ่า
เฮามาอยู่กับหลังฮ้านแบบอยู่กับสังคมหมอลำเฮาจังซี่คือก็ได้แบบราคาคนต่างกัน
อ่า ครับ รับได้บอราคามันต่างกันจากเขาเป็นศิลปินอยู่สังกัดอยู่ข้าวเรคคอร์ดมีผลงานเพลงออกคอนเสิร์ตเทอมหนึ่งเด็กเงินเป็นหมื่นเป็นหมื่นเพราะมาอยู่หมอลำพูดตรงๆไม่ได้หลักพันหลักร้อย
นะ ก็ถามว่ายอมรับได้บ่ ตรงนั้นผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับก็คือ
เอาไปยังคือตอบประเดี๋ยว
ใจเฮามักไหม
ใจมากก็เลยมองขามเรื่องเงิน
เมน
ตอบหล่อมากก้องมึงตอบหล่อมาก
เรา ผมเป็นคนซื่อๆนะแต่แบบว่า
เออ
เอาความสนุกของเราดีกว่า
เออ
เราไม่อยากจะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดที่มันแบบว่า หนักใจเรา
ครับ
เราคิดซะว่าเราทำเพื่อใคร
ครับ
แมน
อ่ะอันนี้ขออนุญาตตั้งคำถามเลยไฟปิดแล้วไฟปิดแล้วน้ำมืดปะ
ไปผิดแล้ว สัมภาษณ์ได้ครับ
ไว้ทางนี้ไว้ทางนี้ไว้ทางนี้ไม่ต้องไม่ต้องหยุดนะ
บ่ห่วงรอครับพี่น้อง
เป็นการคุยที่กับกล่องที่ลำบากใจที่สุดมาเนี่ย
<laughs>
ก้องจริงหรือไม่เป็นนักร้องที่ตกอับจากมีผลงานเพลงอยู่สังกัดค่ายใหญ่สุดท้ายแล้วกลับมาใส่ชีวิตของการเป็นหมอลำเพราะว่าตกอับบ่มีงานอันนี้จริงบ่
ไม่จริงครับ
เออ
ก็คือว่า เฮาประกวด เราที่ว่าเราประกวดเรามี ส่วนใหญ่เลยพี่เรามีแรงผลักดัน
อ่า
เรามีแรงกระตุ้นให้เราสู้ต่อไป
อืม
ก็คือเราไม่ได้ตกอับอย่างที่คิดครับก็คือ
อืม
เหมือนกับว่าเฮาต่อยอดเจ้าของไหม
เป็นการต่อยอดไม่เป็นการตกอับ
แมน ก็คือ
ตอบดีๆเดี๋ยวประเด็นนี้กูจะดราม่า
ว่าเราผ่านจากนักร้องประกวด
เออ
เราก็อยากด้วยที่ว่าเราเป็นหมอลำด้วยเราชอบหมอลำ
เออ ครับ
เฮามักหมอลำเฮาก็อยากสิต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าแบบถึงฝั่งฝันของเฮา
อืม ครับ
ใช่ไหมเฮาบ่อยากอยู่กับที่แล้วเฮาอยากพัฒนาไปเรื่อยๆถูกครับ
เออ ประเทศนี้อีกหนึ่งคำถามถ้าเกิดพูดถึงว่าการมาอยู่สมัยลำเพิ่นโชว์แล้วเอาบทบาทกล้องอาจจะแบบไม่แน่ใจว่า ได้ความเด่นหรือว่าเด่นอันในตัวของมองแบบไหน
ก็แต่ผมบอกง่ายๆคือ แล้ว
เออ
แต่คนชอบไม่ชอบครับผมก็คือ
เออ คิดว่าเจ้าของเด่นปะ
เราไม่คิดว่าเราเด่นเราคิดว่าเรา
เออ
เพิ่งเริ่มต้นเราเพิ่งเริ่มจากศูนย์
เออ อ่า
เราเพิ่งเริ่มจากศูนย์ใหม่
อ่า
เราเพิ่งเริ่มต้นทุกอย่างเลยครับ ก็คือเรายอมรับว่าผมก็เคยเป็นศิลปินมาก่อน
อืม
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่จุดสูงสุด
เออ
ของทุกอย่างก็คือ ผมอายุยังน้อยได้ไหมครับพี่น้อง
ครับ
คือแบบว่าเฮาก็ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่า เฮาสิ สนุกกับมัน
ก่อนเสียฝากผลงานถึงไทยคุยมาทั้งหมดนี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้ว คุยมาประมาณ5-6 นาทีนี่อันนี้กองสมุดกำลังเมาอยู่บ่หรือว่าบุคลิกเป็นแบบนี้
บ่เมาครับ คือว่า
<laughs> มีคนทักมาว่ากล้องคือเมาตลอดเวลาถ่ายมีคนทักว่า
บ่เมาครับก็คือความรู้สึกผมก็ ผมเป็นคนอยู่นิ่งบ่ได้ไหม
เออ
เจ้าสังเกตบ่ล่ะเวลาข่อยล่ำเนาะ
สังเกตหรือยังไงเออ เออ
เวลาข่อยล่ำข่อยเต้นข่อยหยังสิ ข่อยสิฟ้อนหาฟ้อนหยังตลอดเวลา
เออ
ก็คือ
มันม้วนอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
แม่น
ก่อนไปฝากหนึ่งก่อนเล่าเป็นลำเพื่อนแบบโดยกล้องสมมติให้ฟังดู
ละสังกะลีหนุ่มน้อยคอยเบิ่งปนนิบาต รักษาศีลของวัดอยู่น้ำหลวงตาเจ้า ละได้มาเนาอยู่กลางน้ำทะเลหลวงกว้างใหญ่ ก่อแก้วพิสดารบอกไว้อยู่กลางน้ำแม่กสิน ลาพระมุนินสั่งไว้น้อสั่งไว้จะออกเที่ยวทางไกล เก่งสิเป็นเวรไอแลนน้ำดอกมา ตอง จึงได้มองไปหน้าทะเลหลวงกว้างใหญ่ อากาศใสเด้อส่องฟ้า
พอแล้วพอแล้วให้ไปเบื้องหน้าไปเที่ยว
แม่นพี่น้อง
เอาจากกล้
ไหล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 
องสมุทรแชมป์ไมค์ทองคำ7สู่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากผลงานจากของเนี่ย
ก็บ่มีอย่างมาครับผมก็ฝากติดตามผลงานในเด้อครับผมก็ ตลอดฤดูคือแบบ
ตลอดฤดูกาลแม่นบอว่ามันร่วมกลางฤดูกาลแม่นบอ
ผมก็ บ่ลงบ่ลง
เออ
บ่ลงบ่ลงแน่นอนใจเฮามัก
เออ
คือว่า เฮาก็ใจฮักเนาะก็รอติดตามไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมนะครับ
ติดตามทั้งหน้าเวทีหรือผลงานเพลงมีติดตามบอ
แมน
ผล
ติดตาม
งานเพลงจะมีออกไหมมีออกเองไหมทำเองไหม
ผมไม่พูดอะไรมากนอกจากรอติดตาม
คำว่าเราติดตามกองสมมติเท่ากับว่าโบมี่
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เอาวันดีๆเจอหลายๆพี่น้องครับติดตามน้องมาแต่ไมค์ทองคำ7เจอกันที่คอนเสิร์ตทั้งเกาสิบถุงและไทยพร้อมทั้งหน้าเวทีเวทีเมื่อนี้เห็นน้องเติบโตอีกหนึ่งบทบาทพี่น้องครับจากศิลปินประกวดจากเด็กน้อยผู้หนึ่งเดินสายประกวดพี่น้องครับสู่เวทีหมอลำแบบว่าเต็มตัวแล้วก็100%เจออยู่เมื่อใดฝากสนับสนุนน้องนะกันแล้วกันเนาะนี่คือน้องก้องก้องสมุทรจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับขอบคุณครับผม
ครับ
ไปแล้วเข้าบ๊ายบายนะก้อง